สวัสดีครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆจากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่นะครับ วันนี้ครับมีข่าวดีมากเลยนะครับ เคาะแล้วอนุมัตินะครับแจกคนละ 2,000 บาทรับมือโรคโควิด -19 นะครับหรือว่าไวรัสอู่ฮั่นนะครับครม.เศรษฐกิจนะครับเห็นชอบแจกคนละ 2,000 บาทผ่านระบบ e-payment กระตุ้นเศรษฐกิจรับมือโควิด -19 นะครับ เมื่อวันที่ 6 มีนาคมปีพุทธศักราช 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เศรษฐกิจที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน นายอุตตมะกล่าวว่าครม.เศรษฐกิจเห็นชอบนะครับตามที่กระทรวงการคลังเสนอมาตรการชุดที่ 1 ลดผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโดยหนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการให้เงินแก่ผู้มีรายได้น้อย เกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผ่านระบบ e-payment จำนวนคนละ 2,000 บาท โดยจะให้เป็นเวลา 2 เดือน จ่ายเดือนละ 1,000 บาท ส่วนตัวเลขจำนวนผู้ที่จะรับการช่วยเหลือยังต้องรอผลสรุปอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้กระทรวงการคลังจะเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าต่อไปนายอุตตมะกล่าวว่า ด้วยหลักการของมาตรการรองรับผลกระทบในโรคโควิด -19 ล็อตแรกนี้ก็เพื่อช่วยนะครับช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ยังมีต้นทุนการดำเนินการเพราะไม่ต้องการให้เกิดการเลิกจ้างแรงงานฉะนั้นจึงต้องมีมาตรการการทางการเงินนะครับเข้าไปช่วยขณะเดียวกันสำหรับประชาชนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเกษตรกรและอาชีพอิสระเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอย่างมากก็จำเป็นต้องมีมาตรการเข้าไปช่วยผ่านการแจกเงินซึ่งต้องเข้าใจมีความชัดเจนในรายละเอียดแต่เราจะทำในระยะสั้นคือ 2 เดือนส่วนวงเงินนั้นอยู่ที่ไม่เกินคนละ 1,000 บาทต่อเดือนเริ่มแจกได้ในเดือนเมษายนนี้ สำหรับมาตรการด้านการเงินนั้นจะประกอบด้วย การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซึ่งจะเปิดกว้างให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.และธนาคารพาณิชย์ ได้ให้ความร่วมมือ ในการเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ที่รับผลกระทบความเดือดร้อนผ่านการพักหนี้เงินต้น ลดอัตราดอกเบี้ยและ ขยายระยะเวลา การชำระหนี้ นอกจากนี้ยังมีมาตรการการเสริม จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นสำนักงานประกันสังคมจะให้สินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนมาตรการทางภาษีนั้น จะทำเพื่อเป็นการคืนสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการในประเทศโดยจะพิจารณาลดอัตรา ภาษีหักหน้าที่จ่ายและให้นำดอกเบี้ยจ่ายจาก การกู้เงินซอฟท์โลนมาหักลดหย่อนภาษีได้เป็นการชั่วคราวขณะเดียวกัน กระทรวงการคลังจะเร่งคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการที่ดีในประเทศภายใน 15 วัน ด้านมาตรการการส่งเสริมการจ้างงานนั้น ให้ผู้ประกอบการ SME สามารถนำรายได้ รายจ่าย ที่เกิดจากการจ้างงานในรอบ การจ้างงานตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 31 กรกฎาคมนี้มาหักลดหย่อนภาษีได้ถึง 3 เท่า มาตรการอื่นๆนะครับ จะพิจารณาให้หน่วยงานรัฐต่างๆได้มีการผ่อนปรนการจัดเก็บค่าธรรมเนียมค่าเช่าค่าตอบแทนต่างๆที่เก็บจากเอกชนรวมถึง การจัดเก็บค่าน้ำค่าไฟและการลดเงินสมทบเข้าประกันสังคม นอกจากนี้นะครับจะมีมาตรการการส่งเสริม ตลาดทุนผ่านการขยายวงเงินลงทุนในกองทุนรวมนะครับเพื่อการออมระยะยาวหรือ SSF ที่จะให้ลดหย่อนภาษีและตั้งกองทุนช่วยเหลืองานแรงงานที่ได้รับผลกระทบ จากโควิด -19 ซึ่ง กระทรวงการคลังจะต้องหารือกับสำนักงานงบประมาณอีกครั้ง ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงการคลังจะทำการประเมิน ผล ของมาตรการอย่างต่อเนื่อง เพื่อประกอบการพิจารณาว่าจำเป็นต้องมีมาตรการล็อตที่ 2 หรือไม่ นายวิรไทย สันติประภพ ผู้ว่าการธปท.กล่าวว่า มาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้นั้น จะรวมถึงลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียและเริ่มเป็นหนี้เสียที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กรณีที่เป็นหนี้เสียจะครอบคลุมไปถึงลูกหนี้ที่เป็น หนี้เสียตั้งแต่ 1 มกราคมปี 2562 โดยความช่วยเหลือจะทำได้ในหลากหลายรูปแบบอาทิ ยืดเวลาการชำระหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ย เปลี่ยนประเภทวงเงิน ระยะสั้นเป็นระยะยาว และ ลดค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้อง โดยจะครอบคลุม ลูกหนี้ขนาดใหญ่ SME และบุคคล กรณีลูกหนี้ บุคคลในส่วน หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่จะต้องมีการชำระค่างวดขั้นต่ำ 10% จะลดลงเหลือ 5% สามารถแปลงหนี้นี้ ที่หมุนต่อเนื่องเป็น หนี้ระยะยาวได้เพื่อลดภาระของประชาชน ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการที่ธปท.ประกาศออกไปแล้วใน หนังสือเวียนเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในหนังสือเวียนได้ทำการให้ทำความเข้าใจ กับสถาบันการเงิน ถึงเกณฑ์ต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคทำให้ ปรับโครงสร้างหนี้ได้เร็วขึ้น โดยธปท.จะผ่อนคลาย ให้ชั่วคราวเป็น 2 ปี ตั้งแต่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 ทำให้หนี้ ปรับที่โครงสร้าง หนี้กลับมาเป็น หนี้ชั้นปกติได้เร็วขึ้น ก็จะเป็นมาตรการในการจูงใจให้ธนาคารพาณิชย์ ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ และทำให้กฎเกณฑ์ที่เราระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษตามปกติ ก็จะผ่อนคลายได้ทำให้เชื่อว่าจะไม่มีเกณฑ์ใดที่เป็นอุปสรรคและจูงใจ ให้ แบงก์ช่วยลูกหนี้ได้อย่างต่อเนื่อง นางรื่นวดี สุวรรณมงคล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการกำกับ หลักทรัพย์นะครับ และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.กล่าวว่า มาตรการการส่งเสริม ตลาดทุนผ่านการขยายวงเงินนะครับ ลงใน กองทุน SSF ที่จะได้รับการลดหย่อนภาษีนั้น จะเป็นมาตรการชั่วคราวที่จะสะท้อนความจำเป็น โดยกำหนดใช้ในระยะเวลาไม่เกินเดือนมิถุนายน นี้นะครับหลัง คณะรัฐมนตรีอนุมัติโดยวงเงินนะครับที่จะขยายนั้น ต้องขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติก่อน ทั้งนี้นะครับเพื่อส่งเสริมตลาดทุนในช่วงนี้ จะกำหนดให้นำวงเงินนะครับการลงทุน SSF ไปลงทุนในหลักทรัพย์จดทะเบียนได้มากกว่า 65% สำหรับระยะเวลาการถือครองยังเป็น 10 ปีเท่าเดิม นายปรีดีดาวฉาย ประธานสมาคมนะครับ ธนาคารไทยกล่าวว่าเกณฑ์การปรับโครงสร้างหนี้ที่จะนำไปใช้นั้นจะขึ้นอยู่กับความเดือดร้อนของลูกหนี้ในแต่ละรายนะครับและขึ้นอยู่กับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ด้วยนะครับ ในทางปฏิบัติแต่ละธนาคารจะทำการติดต่อลูกหนี้ในแต่ละรายนะครับและพิจารณาเป็นรายกรณี กรณีที่มีปัญหามากอาจพักชำระนะครับหนี้เงินต้นให้ถึง 12 เดือนเป็นต้น